มาเมืองทุเรียนรุ่นสองครับ รุ่นน้อย ที่ปลูกที่หลังเนี่ย บ่น้อยได้นี่ก็ หลายเดือนแล้วได้แห่งบ่ใหญ่ซื่อๆนี่ ที่เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วได้นี่ ตุลาพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา เมษา อาด มันหาหกเจ็ดเดือนแล้วได้นี่ อ่ะอันนี้มันย้อนแสงนี่วะเนี่ย สิบ สิบห้าต้นมั้ง เดินมาละสามสี่ห้า นี่ต้นขึ้นก็ขึ้นขนาด เห็นจนที่ท่านรุ่นในล่ะ ไปเรื่อยๆปูด ตามคลอง มีการเสริมดินนี่ครับเสริมโคลนนี่ ก็อีกต้นหนึ่ง งามแน่บ่งามแน่ครับมันถืกแดด ไปบ่ได้คุณ แกมด้วยบกฮงสารพัด นะต้นนี้ก็กำลังแตกอย่างคัก ถ่ายเร็วๆคนว่าคลิปมันสิยาวมันสิตัดไป ต้นนี้เสริมครับ มันบ่ตายมาไหนดอกถอนแมวมันถิ่มโลด เสียดายอยู่ถอนไปแล้ว เนี่ย มีเสริมต้นหนึ่งครับรุ่นนี้ นะรุ่นนี้ มันต้นมันก็ใหญ่ครับ สิบสองต้นสิมีใหญ่อยู่แปดต้น ที่ไปได้ นะ มาจากนี่ ต้นนี้ปลูกเป็นอาหารของแมง แย่มันแซ่บค่ะกินตั้งแต่ต้นเนี่ยฉีดมันไหนก็บ่อยู่ มันกินอยู่นี่ล่ะ กระท้อนครับกระท้อน ขึ้นไปนี่อีก หกต้นครับ รุ่นนี้ กำลังแตกแม่งก็กินดีมันแซ่บ เอาละครับสำหรับทุเรียนหน่อย ก็ประมาณนี้ล่ะตามห้อยไปพุ่น มันสิยากผลบ่วะ มึงมึงมึง กำลังสิแตก บ่ค่อยพร้อมกัน นะรุ่นใหญ่แตกกระจาย โอเคนะครับรุ่นน้อยก็มา ตามโขกรอบสระเลย รุ่นใหญ่ปีกว่า กับบ่ปานใด มาหอดต้นสุดท้าย ครับสิบแปดต้นครับต้นแล้ว ก็ไม่สิจบอยู่ต้นเนี่ย ครับ